ก็ท่วมมาทุกปีแต่มันไม่มากเกิน แล้วน้ำมันมาปี มันก็ลอย ขึ้นมา
ไหลไปรวมกันนะครับที่ปากน้ำโพลงเจ้าพระยาเลย
เสร็จหมดแล้ว อันนี้กว้างยาวแค่ไหนครับพี่ประมาณ แต่ถ้าลำดับน้ำเอียง บ้านสามเหล็กใส่ในนะ ครับเนี่ยมัน ต่างกัน ไม่อยู่ไหน ไม่อยู่ด้านหลังกระเป๋าในกระเป๋า พยุงบ้านได้หลังหนึ่ง ครับ อ๋อ
แต่เพชรมีแต่เครื่องประดับ
เขาเอาปลูกไว้เลยถ้าเป็นดินทางอยู่เขา นั่งปูนบกกันร้อยก็ ลองลงส่งที่
ไม่รู้ว่าอะไร ตรงนู้นแต่ว่าอยู่ในนั้น
ก็ได้อยู่ก็ไปเข้าสวนเขามั่งอยู่บ้านพักนู่นบ้างของไอ้ ก็ต้องทำมากินนะ
ตามถนนเนี่ย ตายยาเยอะตายหมดพัดตายหมด อยู่ได้นะเดี๋ยวมันเอาเนี่ยไปใส่เข้า
บ้านลอยแพนี่ก็เขาสร้างให้อยู่ก็มีอยู่กันด้วยกัน3 คน บ้านแพลอยน้ำพลาน้ำขึ้นก็ มันจะลอยขึ้นครับ ลอยขึ้นแล้วก็พลาน้ำลงก็ จะลงอยู่กับที่แต่ไม่บ้านนี้ลอยไปไหนไม่ได้เขามีที่เสาบังคับอยู่ เขาล็อกอยู่หมดลอยไปไหนไม่ได้ ก็เขาทำให้มีไฟ เดินไฟให้ สบาย ก็อยู่กัน นึกไม่ออก3 คน แต่ก็เดี๋ยวก็เขามีถังลอยอยู่ ถังที่เขาติดอยู่ใต้แพ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ถังที่เขาเติมลมอยู่ ข้างล่างนี่ ก็นี่เป็นที่ถังลอยน้ำเขาจะมีจุ๊บอยู่ครับจุ๊บเติมลม พอเติมแล้วพอตึงก็น้ำมามันก็ จะลอยขึ้นครับ ก็ถังนี่ก็มันปีที่แล้วมันก็ลอยน้ำอยู่ประมาณ3 4 4 70 เซนมันก็ลอยขึ้น ผมก็สบายอยู่ อย่างสบาย อยู่สบายไม่ต้องแช่น้ำเหมือนเมื่อก่อนก็อยู่สบายอยู่